เราะกัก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 มาหัวเราะอีหยังดอกโอ้ยเนาะ อ่าน้องทิพย์ของเราก็ให้หัวใจกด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 มานะคะชัตนพงศ์ก็บอกว่าสวัสดีจ้าพี่ต้นไม้ อ่าแห้งเหนือแห้งเหนือก็บอกพี่ทิพย์พี่ต้นไม้ทุจ้าทุจ้าภาษาหน่อยพี่ต้นไม้ก็บอกว่าอยู่กับอยู่กับที่รักฮ่าโอ้ยเออกูงึดไหลาย เขาพากันม่วนกันแตกบึมบึมเจ้าของก็ไปกกไข่อยู่นี่เงืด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  เออกระทิมเป็นกระท่อมพินแคนก็บอกว่าพี่ทิพย์สวัสดีครับประสันว่า ตุ๊กตาก็อัน แก้แก้ขวดขาอัน อันเอียงเนาะแก้ขวด แก้ขวดขาพี่ต้นไม้มาสันว่า โอ้แก้ปวดขาโอ้ยโทษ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 แก้ปวดขาแก้ปวดขามาสันว่า ปตีก็บอกตา ตาลายแล้วว่าสันว่าบ่ลายบ่ลายบ่ลายปตี น้องออยเล่นหนีเล่นหนีเล่นหนีหนีเกือบ เกือบบ่ทันว่าสันว่าโอ้แล่นหนีเกือบบ่ทันว่าสันว่าเจ้าแล่นหนีหยัง สอง เอ สอง เอ เจ้าแล่นหนีหอยตีมาสร้างจะมาสร้างว่าแท้เป็นตะยกหัวแท้เจ้าโอ้ยนี่เกิดบ่เบิดศาสตร์อีหลีเจ้า สอง เอ นี่เฮ้อ เจ้านี่เกิดมาเบิดศาสตร์อีหลีเนี่ยโอ้ย สมควรอยู่ผู้เดียวดอกเท่าซุมื้อนี่เห็นหอยแล่นหนีแหม โอ้ย บ่คือคุณหมอเนาะคุณหมอก็บอกว่าโอ้ยผมก็เห็นเห็นหอยแล่นหนีเด้อจะเห็นหมีผมแล่นใส่เด้อว่าซั่นคุณหมอบอกน่ะเออแม่นบ่คุณหมออันนี้แม่นบ่แม่นบ่เออนะเอาแล้วเอาแล้วตุ๊กตาก็หัวเราะกัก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 มาพี่ต้นไม้ก็บอกสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งรอบนะคะน้องไอแอลก็บอกที่เป็นเยี่ยมที่เป็นเยี่ยมบาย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 น้องจิ๊บก็บอกว่าแห้งเหนือแห้งเหนือวสันปตีก็บอกว่าพี่ต้นไม้สวัสดีจ้า อ่ะก็ต้องเป็นแคนก็บอกว่าคนบ้านนอกสวัสดีครับวสันว่า พี่ต้นไม้ก็บอกอ่าคนบ้านนอกดีจ้าน้องเบนเยี่ยมก็บอกอ่า อาร์ แอล อาร์ แอล อ่าน้องจิ๊บก็บอกว่ากระท่อมกระท่อมวสันว่ากระท่อมนี่กระท่อมอีหยังบอกมันเบิดเด้อคันคันบ้านคอยเนี่ยเอิ้นกระท่อมนี่แม่นอันนั้นเด้ แม่นอันนั้นเด้แม่นอันนั้นเด้กระท่อมนี่เออ พี่ต้นไม้ก็บอกว่าอ่ะป้าเกดาดีจ้าว่าสันว่าน้องเศรษฐีก็บอกสวัสดีพี่กับคุณที่หัวใจไก่ปืนไว้หัวใจไก่ปืนข่อยว่ามันเจ้าไปฮอดสิไดแล้วเจ้ายังอยู่นี่อยู่ตีอยู่นี่มาไม่มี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 อ่ะ เออ อัน หน้าตาไม่สำคัญอ่าสำหรับฉันพี่น้องดีที่สุดใช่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 อันนี้พูดถูกน้องทิพย์ก็บอกว่าต้นไม้ต้นไม้น้องเศรษฐีก็บอกสวัสดีทุกอ่าคุณต้นไม้มาสันว่าอย่าเอิญเราคุณอย่าเอิญเราคุณเออ สวัสดีพี่ๆทุกบ้านครับจากคุณหมอเนาะค่ะเนาะ น้องทิพย์ก็บอกอ่าน้องทีน้องทีว่าสันว่าโอ้บ่เป็นบ่มีน้องเนาะเพิ่นบอกเอิญแต่ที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 ว่าสันเศรษฐีว่าสันว่าเออ น้องไอแอลก็พี่ซูพี่หมอต้องต้องการอ่า คมเอ่อต้องการคนมาเสิร์ฟนมจ้าว่าสันว่าโอ้ยคุณหมอคุณหมออันคนเสิร์ฟนมไปทางใดผู้เดี๋ยวนี้บ่เห็นคุณหมอเอ้ยเออ เมื่อคืนบ้านมาดามเยอะเลยว่าสันใช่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 พี่ต้นไม้เมื่อคืนที่บ้านหนูปัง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 อุ้ยมีคนมาฉลองเยอะเลยพี่ต้นไม้เออ เลิฟสามสิบสองจากน้องอ่าจากน้องทิพย์อ่าเบนเยี่ยมของเรานะคะป้าตีก็บอกว่าคุณหมอสวัสดีเจ้า พี่ต้นไม้ก็หัวเราะกิ๊ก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 มาหัวเราะอะไรเนาะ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 เออหัวใจกระปืนก็บอกว่าพี่ต้นไม้คนสวยว่าสันว่านี่เจ้าจะปากหวานไหลอันอัน บัดอยู่กับข่อยเจ้าคือบ่เจ้าคือบ่ว่าเราอันคนจ๋วย เฮ้ยบัดเห็นหน้าเราเอิ้นเราคนจ๋วย เจ้านี่อยู่เป็นเนาะไอ้ไก่ปืนเออ น้องทิพย์ก็บอกว่าปฏิปฏิว่าสันสองเอก็อันอันเอามามาส้นอีกแล้วมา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 ส้นอ่ะน้องไวแดงน้องไวแดง สวัสดีจ้ะพี่สุ love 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 มาให้หัวใจปิ๊ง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 มานะครับพี่ต้นไม้ก็ มาดามหาแอบอ่า หาแอดมิน พี่ไกปืน ป้าวันหายว่าสันว่าเอาไว้คือว่าจังสั้น อ่าน้องไวแดงก็เอ่อให้หัวใจเอ่อกอดกอดมานะคะ น้องทิพย์อ่าก็บอกว่า บ้านนี้มีรัก เอาบ้านนี้มีรักว่าสันว่าป้า ก็บอกว่าเอาคือเอาไปห้างปาเกดาไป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  เจ้าแล่นไปแล่นมากันเดี๋ยวเราปาเกดาว่าเป็นหนังอืม ปาเกดาก็บอกน้องทิพย์น้องไวแดงก็บอกว่าสวัสดีค่ะ พี่สองเอสองเอสองเอน้องทิพย์ก็บอกว่าไวแดงไวแดงปาเกดาก็อ่าน้องไวแดงดีจ้า อ่าพี่ต้นไม้ก็น้องไวแดงอ่าดีจ้าปตีก็บอกอ่าคุณไวแดงอ่าสวัสดีเจ้าอ่าอบตเสือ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 มาลามา พี่สุสวัสดีครับพี่สาวแล้วก็หัวใจกดกอดมาค่ะน้องทิพย์ก็บอกว่าป้าแมวป้าแมวเฮงเหนือพี่สุพี่ทิพย์อ่าป้าแมวป้าต้นไม้ป้าตี พี่ไก่ปืน พี่สองเอพี่ไอแอลคนสวยทุจ้าอ่าน้องง่วงว่าสันโอ้ยนี่แหละเด็กหน่อยว่าท่านได้เลิกนมเนาะไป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 นอนดูดนมก่อนนอนเหนือเหนือเหนือไปนอนไปนอนดูดนมก่อนนอน อืม ดูดแต่นมเด้อห้ามดูดแนวอื่นเหนือ เออ น้องตุ๊กตาก็ให้หัวใจกดกอดมานะคะ น้องไวแดงก็สวัสดีครับป้าคุณอ่า อ่าคุณอ่า